สวัสดีครับ ไร้สาระนะฮะไร้สาระ <laughs> ไร้สาระนะฮะอ่ะนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ มีอะไรมีแนวมาโม้ใช่ไหมฮะ มีเรื่องราวมาโม้นะครับผมเกี่ยวกับวัตถุมงคลนี่แหละอ่ะนะฮะดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง อันนี้ไม่ต้องสืบสาวราวเรื่องเลยนะครับเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บเพราะว่า เขามีตัวหนังสือเขียนบอกว่านะฮะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ ก็เป็นเกจิโบราณ ของทางจังหวัดนครปฐมนั่นแหละฮะนะครับเดิมที ตามประวัติก็เขาบอกว่าเดิมทีนะครับบางข้อมูลก็บอกว่า บรรพบุรุษของท่านเนี่ยย้ายมาจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงนะครับนั่นก็คือเวียงจันทร์ นะฮะสปป.ลาว นะครับ บางข้อมูลเขาบอกว่า บรรพบุรุษของท่านเป็นชาวมอญนะเป็นชาวมอญนะครับ ก็จะแย้งกันอยู่2ประเด็นนี้เนาะแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาก็เขียนมาอย่างนั้นผมก็อ่านมาอย่างนี้ <laughs> นะฮะโอเคนะครับท่านก็จะเรียกอะไรเป็นพระที่เคร่งครัด นะในการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับเป็นพระที่เคร่งครัดในเรื่องของการปฏิบัติธรรมปฏิบัติตาม นี่แหละนะฮะตามหลัก พุทธศาสนานี่แหละคือการวิปัสสนากรรมฐานนะครับเคร่งครัดนะครับแตกฉานนะครับในด้านต่างๆนะครับมีความแตกฉานในด้าน ต่างๆนะครับสามารถที่จะแบบเรียกสำเร็จอภิญญาจนแบบว่าเล่นแร่แปรธาตุได้ว่ากันอย่างนั้นนะฮะผม โด่งดังมากในสมัยก่อนนะครับเขาบอกว่าท่านเนี่ยนะฮะ เกิดนะครับหรือชาตะนะครับเกิดนะครับราวๆรัชกาลที่3นะครับแล้วก็ ละสังขารนะครับราวๆปี 2462นะ2462 โดยประมาณหรือเปล่าผมอาจจะจำผิดก็เลยบอกว่าโดยประมาณไง นะฮะ แต่อ่านมาก็2462นั่นแหละถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยนะครับผม ก็เหรียญรุ่นนี้นะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนั่นแหละแต่ว่า เป็นเหรียญที่ไม่ทันนะครับดูจาก โครงหน้าตาแล้วนะครับมันจะมีอยู่2ปีนะปี14กับปี18นะครับเนี่ยเป็นเหรียญไม่ทันเหรียญรุ่นนี้ สร้างปี 2514นะฮะไม่ทันยังไม่พอนะ ฮะไม่ทันยังไม่พอยังไม่แท้อีก <laughs> ไม่แท้อีก ขนาดว่าไม่ทัน ใช่ไหมฮะไม่ทันแล้วทำไมถึงมีไม่แท้ใช่ไหมฮะ ไม่ทันแล้วทำไมถึงมีไม่แท้นะฮะ ก็ตามที่ผมไป ดูในเขาเคาะประมูลกันเนี่ยที่เขาลงข้อมูลไว้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า เหรียญปีพ.ศ. 2514 เนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะมีราคานะเป็นหลักพันนะหลักพันกลางนู่นแหละ 2-3 พัน 4,000 5,000 แล้วแต่เศรษฐกิจแล้วแต่ระยะเวลา คนเช่าหากันเนาะก็ตัวตีเป็นว่าหลักพันก็แล้วกันพันกลางก็แล้วกัน นะเนื่องด้วยว่ามีราคานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ เป็นเขาเรียกนะเป็นรุ่นที่ รวมเกจิคณาจารย์สายนครปฐมแล้วก็ใกล้เคียงปลุกเสกก็คือเป็นหนึ่งในเหรียญพิธีใหญ่นั่นแหละ นะครับ เป็นหนึ่งนะฮะในวัตถุมงคลที่พิธีใหญ่แล้วก็พิธีที่เขาเรียกอะไรเกจิคณาจารย์สายนครปฐมเนี่ยแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยปลุกเสกนะโดยเฉพาะ เขาลงไว้อาทิเช่นนะก็หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว แล้วก็ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเขาบอกหลวงปู่หลิวก็เข้าร่วมเสกเหมือนกันนะครับปี14นะครับผมแล้วก็หลายๆคณาจารย์สายนครปฐมนั่นแหละแล้วก็ใกล้เคียงนะครับก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่ นะฮะพิธีดีแล้วก็เขาบอกว่าก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อทาเนี่ย นะฮะก็จะเป็นพวกประเภทเหรียญหล่อแล้วก็เป็นพระปิดตานะปิดตาเกอเดียวปิดตาอะไรไม่รู้อะผม <laughs> ดูยากรู้แต่ว่าหลวงพ่อทาก็จะเด่นก็จะดังในเรื่องของเหรียญหล่อนั่นแหละเหรียญหล่อพระพุทธ ผมไม่มีหรอกนะฮะเหรียญหล่อเป็นรูปพระพุทธนี่แหละแล้วก็เป็นเหรียญคล้ายๆอะไรไม่รู้ทองเหลืองหรืออะไรเนี่ย นะฮะแล้วก็ประเภทพระปิดตาพระปิดตาก็หลายเนื้อเนื้อเมฆพัดเนื้อ อะไรสำริดเงินเนื้อหลายๆอย่างเพราะว่าท่านมีสูตรผสม พวกแร่พวก วัดอะไรนะพวกโลหะอะไรของท่านนั่นแหละตามสูตรของท่านนั่นแหละนะครับเพราะว่าท่านเล่นแร่แปรธาตุได้ นะฮะผมนะครับก็ประมาณนั้นราคาก็ ถ้าเป็นยุคที่ทันท่านก็อย่างน้อยๆก็ต้องมีเงินแสนอะ <laughs> ต้องมีเงินแสนนะถึงจะได้ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยมาบูชานะครับ แล้วก็ เฉพาะแสนเนี่ยแสนเป็นแสนต้นเนี่ยก็ เขาเรียกนะได้แบบสภาพไม่สวยนะ <laughs> ถ้าสภาพสวยๆก็คงจะหลายแสนนะครับนะเมื่อวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะฮะ ที่ทันท่านมีราคาแพงนะคนก็เลยด้วยความศรัทธาเนาะคนก็เลยมามองหาย้อนยุคเอานะครับย้อนยุคท่านก็สร้างตั้งแต่สมัย นู่นแหละนะครับหลังจากท่านละสังขารมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละก็สร้างมาเรื่อยๆทางวัดก็สร้างมาเรื่อยๆนะฮะก็หลายยุคนะฮะผมก็ แล้วแต่ว่าเราจะไปเลือกเอารุ่นไหนนะครับแต่ว่ารุ่นที่ค่อนข้างที่จะนิยมก็คือรุ่นปี 2514 แหละนะครับผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหรียญปี 2514 ที่คนเขานิยมแล้วก็มีราคา แล้วของเก๊ออกมานะของเก๊ออกมาเนี่ยตามสภาพเนี่ย นะฮะดูยังไงว่าเก๊ <laughs> อันดับแรกไม่ต้องส่องหรอกนะฮะเราจับดูเราก็รู้แล้วว่าเก๊ส่วนคนที่ไม่รู้ก็คิดว่าเป็นของเก่าไงเป็นของเก่า เป็นของที่แบบผ่านสภาพการใช้มาอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็เลย คิดว่า นะฮะคิดว่าเก่าก็เลยเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผม คิดว่าเก่าก็เลยเช่า นะฮะก็เหรียญแท้ก็จะคมนะฮะอันเนี้ยมีการถอด ก็เรียกอะไร ถอดพิมพ์ มีการถอดพิมพ์นะครับ พระเนี่ยก็จะตื้น นะฮะพระก็จะตื้นเห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวหนังสืออย่างเงี้ยชัดไหม เอ๊ชัดไหม ชัดไหม คำว่าพะเนียงแตกเห็นไหมฮะตัวหนังสือเบลอๆตัวหนังสือจะเบลอถ้าเป็นเหรียญจริงเนี่ย ตัวหนังสือก็จะคมนะฮะตัวหนังสือก็จะคมนะฮะนี่เห็นไหมเส้นผมเส้นอะไรก็ไม่ติดเห็นไหมฮะถอดพิมพ์มา ที่จริงจะมีเส้นเกษาเส้นผมของท่านอ่ะเส้นเกษาติดนะฮะเนี่ยไม่ติดนะฮะเนี่ยวัดพะเนียงแตกฮะ ตัวหนังสือก็เบลอๆเหรียญก็บวมๆเหรียญบางๆนะ ถ้าเหรียญแท้มันจะหนากว่านี้ <laughs> ไปดูในของแท้เข้ามาเหรียญแท้ก็จะหนาเนี่ยเหรียญจะบาง บางไม่พอยังบวมอีกนะครับลักษณะเหรียญจะบวมหน่อย นะครับ ลักษณะเหรียญโอ้ยอนาถาเนาะอุปกรณ์เนี่ยบวมหน่อยแล้วก็ เขาเรียกอะไรพิมพ์จะตื้นจะเบลอเห็นไหมฮะหน้าตาส่องลงกล้องมาเห็นไหมฮะดูเหมือนจะชัดแต่ก็ไม่ได้ชัดนะฮะมีความเบลออยู่ ใบหูอะไรก็ไม่ติด ขีดในหูอะไรประมาณนั้น นะฮะนี่เห็นไหมฮะ ปึ๊บด้านหลังเห็นไหมฮะแต่ว่าคล้ายๆว่าเนาะคล้ายๆว่ามีการขัด หรือนะฮะ มีการขัดหรือมีการแบบแต่งให้ดูเก่าอะ ลักษณะเนี่ย นะฮะลักษณะเนี่ยเหมือนแต่งให้ดูเก่า นะฮะเหมือนแต่งให้ดูเก่าเหมือนแบบเป็นของเก่าแต่ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ทันนะไม่ได้ทันหลวงพ่อทานะแต่คนเขาคงจะทำคิดว่าเป็นหลวงพ่อทาน่าจะเป็นเกจิยุคเก่าพศลึกก็เลยทำให้เป็นแบบ ถ้าว่า เนี่ยนะฮะเหรียญเขาก็ไม่ได้ระบุพศด้วยใช่ไหมฮะเขาไม่ได้ระบุพศด้วยคนก็เลยจะแต่งให้ดูแบบเก่าแบบให้เหมือนเป็นทันแบบหลวงพ่อทาเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่รู้ไง นะครับก็เลยทำเนี่ยดูเหมือนจะแต่งให้เก่านะครับประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยก็คือ ประเด็นที่สองนะฮะก็คือ แต่งให้เก่า แรกแต่งให้เก่าอันนี้ก็คือคนประเด็นที่สองเนี่ยนะฮะ คือคนเขาไม่ทราบไงด้วยความศรัทธา คนเขาก็ไม่ทราบด้วยความศรัทธาว่าเป็นหลวงพ่อทาไงก็เลยเอาไปแขวนโดยที่เปลือย นะฮะไปแขวนโดยที่เปลือยโดยไม่ได้เลี่ยมกรอบนะฮะก็เลยทำให้เป็นแบบเหมือนกับโดนสัมผัสเหมือนพระเนี่ยโดนสัมผัสโดนเหงื่อโดนใครโดยอะไรประมาณนั้นน่ะอาจจะเป็นการ เขาเรียกด้วยความศรัทธาไม่ว่าเก๊แท้ไม่รู้แต่ว่าเป็นรูปเคารพของครูบาอาจารย์หรือของหลวงพ่อเราศรัทธาก็เอาไปแขวนอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นประเด็นที่2ก็อยู่ประมาณ2อย่างนี่แหละเนาะนะครับ แต่ว่าเอาใครที่มีแบบนี้เนาะเนี่ยเหรียญเบี้ยวๆหน่อย เบี้ยวเบี้ยวบินบินหน่อยเห็นไหมฮะ นี่ เหรียญเบี้ยวเบี้ยวหน้าเบลอเบลอนะครับตัวหนังสือขยุกขยุยเนี่ยไม่เป็นตัวเนี่ย นะฮะ นี่ นะฮะ ตัวหนังสือ จะเป็นแบบตื้นๆหน่อย เห็นไหมฮะขยุกขยุยดู เบลอๆเพราะว่าถอดมาน่าจะไม่ชัดใช้ซิลิโคนถอดน่าไม่ชัดนะ ฮะอ่ะก็จะประมาณนี้นะหรือใครดู ไม่เหมือนผมใครดูแท้ <laughs> ใครดูแท้เนี่ยนะครับผมดูไม่แท้นะ ครับไม่แท้เอาวันนี้เอาพระไม่แท้มาลงนะฮะพระแท้ไม่มีตังไปเช่าหรอกนะครับยกเว้นจะเจอแบบเขี่ยกองวาสนามีเขี่ยกองเจอจริงๆถึงจะได้มาแต่ถ้ามีตังไม่มีตังไปเช่าว่าราคาหลายบาทนะครับอย่างนี้ก็เป็นพัน ก็บอกสวยๆมีหลายพันนะครับส่วน วัตถุมงคลที่ทันท่านเองก็ต้องมีหลายหมื่นหลายแสนนะครับผม ส่วน พุทธคุณเนี่ยที่เลื่องลือกระบือนามเนี่ยนะฮะที่เลื่องลือแล้วก็คนแบบศรัทธามากแล้วมีประสบการณ์มากคนถึงได้ชอบมากราคาถึงได้แพงเนี่ยนะฮะประสบการณ์เนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของ เรื่องเหนียวเรื่องคงนะครับผมเรื่องเหนียวเรื่องคงนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับนำโด่งมาด้วย คงกระพันชาตรีนะมหาอุดคงกระพันนั่นแหละนะออกไปทางคุ้มครองนะครับเหนียวเหนียวว่ากันอย่างนั้นสายเหนียวแห่งนครปฐมนะบูหน่อย นะฮะบูหน่อยเรื่องชื่อมาอย่างนั้นนะฮะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อทา นะครับจะออกแนวนั้นหน่อยนะครับแต่บางข้อมูลไม่ใช่แต่ว่าหลายๆคนไม่ใช่หลายคนแต่ก็มี คนเขาก็พูดอยู่เหมือนกันว่าไม่ใช่แค่เรื่องเหนียวเรื่องคงนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเหนียวเรื่องคงเรื่อง เมตตาเรื่อง เจรจาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเขาเรียกเรื่องเมตตามหาลาภโภคทรัพย์อะไรก็มีเขาก็มีเหมือนกันนะเขาบอกว่าครอบจักรวาลเหมือนกันนะครับครอบจักรวาลเหมือนกันเขาว่าอย่างกันอย่างนั้นนะแต่ว่า พุทธคุณที่โดดเด่นเนี่ยของ หลวงพ่อทาเนี่ยนะฮะก็ออกไปทางบูบูนั่นแหละนะครับเรื่องเหนียวเรื่องคงนั่นแหละนะครับผมถึงได้มีประสบการณ์แล้วคนก็ เรียกมีความศรัทธาให้ความเชื่อถือนะฮะเกิดความศรัทธาแล้วก็แม้แขวนเดี่ยวนี่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ทำให้ราคาของ วัตถุมงคลหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนี่แพงนะแพงมากนะครับซื้อรถได้คันหนึ่ง <laughs> นะฮะส่วนไม่ทันเหรียญไม่ทันก็อยู่หลักพันนะไม่ทันแต่ว่าเป็นเหรียญในพิธีดีนะครับเกจิที่ดังๆในนครปฐมปลุกเสกก็เยอะนะครับผมก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่พิธีดีเนาะแล้วก็ค่านิยมก็ ค่อนข้างที่จะ แรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ทันนะไม่ทันท่านนะครับก็แล้วแต่จะ ชอบเนาะนะบางทีหา ที่ไม่ทันท่าน หาที่ทันท่านมันหายากหาได้ก็ราคาแพงนะครับไม่ใช่ว่าหาไม่ได้หรอกนะครับถ้ามีเงินจริงๆกำเงินไปสักล้านหนึ่งได้อยู่แล้วแหละเข้าเดินไปในห้างเนี่ย <laughs> แต่ว่าจะหาแบบว่า ถูกๆตะบุกตามบ้านไป นู่นนี่นั่นแบบเขี่ยกองเจออะไรอย่างเงี้ยโอกาสเจอก็น้อยนะครับโอกาสเจอก็น้อยนะครับก็ ส่วนเหรียญย้อนยุคก็ ทำหลายวาระปี14ปี18แล้วก็ปีอะไรบ้างอ่ะเขาก็ทำหลายวาระอยู่นะก็ลองไป สืบค้นดูว่าเขาทำย้อนยุคปีไหนบ้างนะครับราคามีตั้งแต่หลัก10หลักร้อยนู่นแหละหลัก10หลักร้อยนะฮะพอสอลึกหน่อยก็หลักพันแค่นั้นเองนะฮะก็ไม่มีอะไรมากเนาะ สำหรับวัตถุมงคลย้อนยุคนะครับก็เป็นทุกเกจิคณาจารย์นั่นแหละฮะเกจิคณาจารย์นะครับวัตถุมงคลย้อนยุคก็เอาที่พศแล้วก็ความก็เรียกความค่านิยมในแต่ละรุ่นในแต่ละวาระในแต่ละชนวนมวลสารที่เขาสร้างกันก็ต้องไป สืบไปดูอีกทีนะครับผมอ้าวโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับชมพระเก่าพระใหม่พระเก๊ <laughs> พระปลอม พระหลักล้านแต่ปลอมพระหลักแสนแต่ปลอม <laughs> ก็ชมสลับกันไปนะครับ ชมสลับกันไปเนี่ยเห็นไหมหลักล้านเนี่ย จักรพรรดิแห่งพระเครื่องชมไหมเนี่ยหลักล้านเนี่ย หลักล้านนะ <laughs> หลายล้านนะเพราะว่าไปเดินให้คนดูหลายล้านนะฮะหลักล้านแล้วก็หลักสิบนี่หลักสิบมันสู้พระหลักสิบไม่ได้หรอก พระหลักร้อยหรือจะมาสู้พระหลักสิบเรา นี่หลักสิบพิธีดีสวยด้วยนะฮะ พิธีดีแล้วก็สวยด้วยนะครับพระสมเด็จ ทรงไก่ขี่ไก่นะครับหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคสร้างมณฑปปี2545นะครับเป็นเหรียญย้อนยุคนั่นแหละแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่ารุ่นสร้างมณฑป นะครับวัดบางนมโคนะครับ เกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกก็หลวงพ่อพูนหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนหลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เห็นไหมขี่ไก่ออกไปทางทำมาหากินว่ากันอย่างนั้นนี่ได้มาอีกพิมพ์หนึ่งแล้วสวยดี นี่แบบนี้ละพระหลักสิบ พระหลักร้อยหรือจะมาสู้พระหลักสิบเราเห็นไหมนี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะเอาอย่างนี้แหละมาแขวนสบายใจไม่ต้องแบบไปเอาแบบ จินตนาการเอาเองว่าต้องเก่าอย่างโน้นอย่างนี้เนื้อต้องเป็นอย่างนั้นโซนนั้นโซนนี้เอามาแขวนทีแขวนทีก็ไปเจอเดินไปสนามพระเอาก็ไปเจอองค์แบบ ที่ตัวเองแขวนอีกอ้าวไม่มั่นใจถอดออกอีกไปเจออีกเนื้อหนึ่งทีเนี้ยเอามาแขวนอีกเอามาส่องจินตนาการเนื้อต้องอย่างนั้นเนื้อต้องอย่างนี้พิมพ์อย่างนั้นอย่างนี้เก่าอย่างนั้นอย่างนี้เอามาแขวนอีกทีเนี้ยแขวนอีกไปเดินตลาดสนามพระอีกเจอแบบที่อยู่คอตัวเองอีกทีเนี้ยเอ้าไม่มั่นใจถอดออกอีกแล้วก็ไปเดินหาอีกแล้วก็ไปเจออีกทีเนี้ย ก็เก่าอย่างนั้นเก่าอย่างนี้แตกตรงนั้นมวลสารอย่างนั้นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวอะไรก็ว่ากันไปจินตนาการไป แต่แขวนแล้วไม่มั่นใจไงเพราะว่าเป็นอะไรที่ดูยากเราหาอะไรที่แบบ มั่นใจดีกว่านี่ฮะดูปุ๊บรู้ปั๊บว่าแท้แล้วก็มีความมั่นใจว่าพิธีการ มวลสารแล้วก็ เรียกนะมวลสารแล้วก็เจตนาการสร้างเป็นอย่างไรแบบนี้ชัดเจนเลยห้อยไม่ต้องแบบคาราคาซังสงสัย <laughs> แต่อันนี้ห้อยไปสงสัยไปห้อยไประแวงไปไม่ใช่กลัวเขาจะ มากระชากสร้อยนะไม่ใช่ว่ากลัวไอ้คนเขาจะมากระชากสร้อยเอาพระ10 ล้านนะไม่ใช่นะที่เราแวงว่าเอ๊ะแขวนมาเนี่ยแท้หรือเปล่านะ <laughs> แขวนมาเนี่ยแท้หรือเปล่านะเอาไว้นอกเสื้ออีกต่างหากเนี่ยให้คนดูให้คนเขามองว่าเผื่อเตะตาใครเขาจะได้ถามซื้อที่จริงไม่ใช่เขาบอกเขามองที่เขามองเขาว่าเอ๊ะ ลุงคนนี้แขวนพระแท้หรือเปล่านะอะไร <laughs> เนาะเอาที่แบบชัดเจนสบายใจแบบนี้จะสบายใจมากกว่านะครับโอเค นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ